สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในสวนปาล์มแปลงเล็กกันนะคะ ซึ่งสวนปาล์มนี้นะคะ เป็นปาล์มน้ำมันสายพันธุ์โกลเด้นนะคะ มีอายุประมาณ สามสิบสอง เดือนค่ะ ก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยมาแล้วนะคะ ประมาณ สิบ รอบนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยตามมาตรฐานของการใส่ปุ๋ยปาล์มน้ำมันเลยค่ะ ก็คือ สาม ครั้งต่อ หนึ่ง ปีนั่นเองนะคะ ลักษณะเด่นของปาล์มน้ำมันสายพันธุ์โกลเด้นนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ก็คือให้ผลผลิตมากกว่า ห้า ตันต่อปีต่อไร่นะคะ ข้อที่สองนะคะ ทลายปาล์มนะคะ ก็จะมีเนื้อเมล็ดหนา ทลายบาง และก็ยังให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์มที่สูงถึง ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยจ้า ข้อที่สามค่ะ ปาล์มน้ำมันนะคะ ก็จะมีลักษณะต้นเตี้ยสูงช้า เก็บเกี่ยวสะดวกค่ะ ข้อสี่นะคะปาล์มน้ำมันสายพันธุ์โกลเด้นนะคะ สามารถทนแล้งได้ถึง เก้าสิบ วันเลยนะคะ และยังให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ผลปาล์มสุกรอบชั้นนอกนะคะ จะหลุดร่วงออกช้าค่ะ ทำให้ผลปาล์มรอบชั้นในนะคะ จะสุกสม่ำเสมอเลยนะคะ มีผลทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์มเนี่ยค่ะ สูงมากขึ้นค่ะ ข้อที่หกนะคะ ปาล์มน้ำมันสายพันธุ์โกลเด้นค่ะ เป็นเอกชนรายแรกนะคะ ที่ได้รับการยอมรับรับรองนะคะ ให้เป็นพันธุ์ปาล์มแนะนำนะคะ จากกรมการเกษตรค่ะ ปาล์มน้ำมันสายพันธุ์โกลเด้นนะคะ ก็เป็นหนึ่งในพันธุ์ปาล์มสัญชาติไทยนะคะ ที่ได้รับความนิยมจากเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันค่ะ ค่ะสำหรับการทัวร์สวนปาล์มแปลงเล็กสายพันธุ์โกลเด้นของเราวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอความรู้ใหม่ๆให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ในการลงพื้นที่ชมสวนปาล์มน้ำมันสายพันธุ์โกลเด้นเทเนอร่านะคะ อายุ สามสิบสอง เดือนค่ะ โดยรวมแล้วนะคะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การออกทลายของปาล์มน้ำมันนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ ลำต้นทางใบสมบูรณ์ค่ะ ถือได้ว่าปาล์มน้ำมันสายพันธุ์โกลเด้นเทเนอร่านะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ในการเลือกสายพันธุ์ปาล์มน้ำมันของชาวเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันค่ะ โดยเลือกสายพันธุ์จากแปลงเพาะที่ได้รับมาตรฐานและมีแหล่งจำหน่ายอย่างชัดเจนพร้อมมีใบอนุญาตนะคะ